จะมีสถานที่นะครับผม อนุญาตครับ กลับครับผม สินค้าเพิ่มลดตรงนี้นะครับผม
กดสองครั้งนะครับ ครับ
วันนี้จะล้างแบบไหนดีครับผม
วันนี้
ล้างแบบไว้หรือล้างด่วนอย่างเดียวโอเค
ล้างเครื่องครับ
นะครับผม ครับแล้วก็กดเข้าไป
ครับตอนนี้เราก็จะมีโปรให้ถ้าสนใจโปรนะครับ ก็เติม500ฟรี100 1,000ฟรี300หรือจะเติมเป็นครั้งครั้งก็ได้ครับผม เอาแบบไหนดีครับ
ครั้งหนึ่งก่อน
เอาครั้งหนึ่งครับ
โอเคกด ตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็เลือก ตรงนี้ครับผมแล้วก็ใส่ครับผมแล้วก็เลือกส่วนออกก่อนนะครับผม โอเค โอเคครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยครับ ครับกดตรงนี้ได้เลยครับแคปหน้านี้ไปสแกนได้เลยครับ
ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจอดรอตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวพอคันนี้ออกแล้วเดี๋ยวพนักงานจะโบก พอโบกเสร็จค่อยขยับรถนะครับ แล้วก็กล้องเราจะอ่านจากป้ายทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ต่อไปเที่ยวหน้าถ้ามาใช้เนี่ยเราก็สามารถเติมเงินจากที่บ้านได้เลยนะครับพอมาถึงก็ขับแล้วก็จะอ่านเองคล้ายๆ Easy Pass นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ